ชัยภูมิพยากรณ์
ใช่ครับ
เอ่อขอโทษนะคะอาจารย์ใช่ฮวงจุ้ยไหมคะ
โอละเอียดกว่านะครับนะฮวงจุ้ยนั่นคือเป็นเรื่องของชัยภูมิพยากรณ์จีนนะครับแต่ว่าชัยภูมิพยากรณ์นี้ถอดมาจากคัมภีร์ที่ชื่อว่ามหาทักษานะที่พม่าได้รับมาจากอินเดีย
แต่ที่ได้ยินมาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์เนี่ยนะคะก็คือว่าฮวงจุ้ยจีน
ครับครับ ครับ
ถ้าหากเอามาผสมกับชัยภูมิพยากรณ์
ครับ
ของพม่า
ครับ
หรือว่าวิชามารทั้งหลายเนี่ย
ครับครับ
เขาถือว่าละเอียดแล้วก็สุดยอดมาก
เอ่อถ้าทำฐานคิดมาดูเนี่ยจีนนั้นคนละหลักนะฮะคนละหลักกับพม่าพม่าจะคิดถึงเอาง่ายๆฮะจีนมีสัตว์มงคลน่ะที่พูดถึงฮวงจุ้ยสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือมีเสือมีเต่ามีงูมีพญานาคอะไรเนี่ยนะฮะสี่ตัวแต่ว่าของพม่าแปด
พม่า มากกว่า
ใช่ครับโดยอาศัยทิศทั้งแปดที่มีอิทธิพลไงนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าฐานคิดของเขานั่นคือรอบทิศของเขานั้น
ละเอียดกว่า
มีทั้งศัตรูมีทั้งมิตรที่จะต้องคิดทั้งหมดเป็นตัวคำนวณ